สวัสดีครับพบกับช่อง Sunshine ในข่าววันนี้ นำเสนอข่าวปัญหาสังคม ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์จะได้ไม่ประมาทในการใช้ชีวิต วันนี้ก็จะมานำเสนอข่าว จับสองหมอเถื่อน จัดฟันแฟชั่น เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค บุกจับสองหมอเถื่อน เปิดห้องแถวรับจัดฟันแฟชั่น กลางเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลา โดยได้จับกุมนางสาวโสรยาอายุ สามสิบเอ็ด ปี และนางสาวกันกนิษฐ์อายุ ยี่สิบห้า ปี ในความผิดฐานขายสินค้าต้องห้าม จำพวกลวดดัดฟันแฟชั่น โดยไม่ได้รับอนุญาต และประกอบวิชาชีพทันตกรรม โดยไม่มีใบประกอบวิชาชีพ พร้อมของกลางหลายรายการได้แก่ เครื่องมือสำหรับจัดฟัน เจ็ดสิบเจ็ด ชิ้น ยางรัดโอริง แปดสิบสอง ชิ้น ยางเชน หกสิบเจ็ด ชิ้น ลวดสำหรับดัดฟัน ห้า ม้วน แบล็กเก็ต สิบเจ็ด ชิ้น และโทรศัพท์มือถือ สอง เครื่อง รวมมูลค่าของกลางประมาณ แปดหมื่น บาท โดยจับกลุ่มนางสาวโสรยาได้ที่ห้องเช่า ในตำบลคอหงส์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา และนางสาวกันกนิษฐ์จับกุมได้ที่ห้องเช่าในตำบลควนลัง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เนื่องมาจากทั้งสองคนมีพฤติกรรม โพสต์ประกาศขายลวดดัดฟันแฟชั่นและอุปกรณ์ พร้อมข้อความในเชิงโฆษณารับให้บริการ จัดและดัดฟันแฟชั่นผ่านสื่อออนไลน์ ทางตำรวจจึงส่งสายลับติดต่อขอล่อซื้อ โดยนัดหมายพบเจอกันที่ห้องเช่าทั้งสองแห่ง เมื่อเห็นว่ามีการกระทำผิดจริง จึงแสดงตัวเข้าจับกุมได้พร้อมของกลางดังกล่าว จากการสอบสวนทั้งสองคนให้การรับสารภาพว่าไม่ได้เรียนจบมาหรือมีความรู้ทางการแพทย์ แต่อาศัยเรียนรู้วิธีทำจากอินเทอร์เน็ต ส่วนอุปกรณ์จัดฟันแฟชั่นต่างๆ สั่งซื้อมาจากร้านค้าออนไลน์ โดยลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มนักเรียนมัธยมต้น เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหาแล้ว นำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนส่งสถานีตำรวจหาดใหญ่เพื่อดำเนินคดีต่อไป ทีนี้มาดูการจัดฟันแฟชั่น หรือการจัดฟันเถื่อน คือการจัดฟันที่ไม่ได้มาตรฐาน กระทำโดยผู้ที่ไม่ได้เป็นทันตแพทย์ รวมทั้งสถานที่ให้บริการก็ไม่ได้รับการอนุญาต คนที่เข้าไปใช้บริการก็คือรู้ทั้งรู้แล้วว่าการจัดฟันที่กำลังทำอยู่ เป็นการจัดฟันแฟชั่น หรือการจัดฟันเถื่อน เพราะทั้งสถานที่ที่เป็นห้องแถว เครื่องมือที่ดูแล้วไม่มีทางจะได้มาตรฐาน แต่ก็ยังยอมใช้บริการ ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นวัยรุ่น โดยบอกต่อๆกันมา ทีนี้มาดูอันตรายจากการจัดฟันแฟชั่นนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ทำให้เหงือกอักเสบเป็นแผลในปาก ข้อสอง สารตะกั่วสารหนู แคดเมียมจากลวดจัดฟันจะดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย ข้อสาม อาจเกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดจนเสียชีวิต ข้อสี่ อุปกรณ์จัดฟันที่ไม่ได้มาตรฐาน อาจหลุดลงคอทำให้เสียชีวิต ข้อห้า ทำให้ฟันผุ เนื่องจากมีลวดและลูกปัดในช่องปาก ทำให้ทำความสะอาดไม่เกลี้ยง เป็นไงกันครับ ฟังแล้วน่ากลัวนะครับ การจัดฟันแฟชั่น หรือการจัดฟันเถื่อน อันตรายถึงชีวิตได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากดูแลลูกหลานที่เป็นวัยรุ่นด้วยนะครับได้ไม่คุ้มเสียจริงๆครับเรื่องนี้ ทีนี้มาฟังความคิดเห็นของคนที่ได้ดูได้ฟังข่าวกันนะครับว่าเขามีความคิดเห็นกันยังไงนะครับในเรื่องนี้ ความคิดเห็นที่หนึ่งแถวท่าพระจันทร์ก็มีช่วยไปจัดการให้หน่อยมีมานานแล้ว ความคิดเห็นที่สองจัดฟันแฟชั่นไม่กี่ร้อยบาทแต่ผลที่ตามมาภายหลังเสียเยอะกว่าจัดฟันจริงอีก ความคิดเห็นที่สาม ใน ไอ จี ก็มีบริการจัดฟันถึงที่ ความคิดเห็นที่สี่ จัดฟันจริงก็มีโปรเยอะแยะน้องๆไปปรึกษาหมอคลินิกทันตกรรมหรือโรงพยาบาลดีกว่าผ่อนจ่ายเดือนละพันก็มี ความคิดเห็นที่ห้า เราเคยจัดฟันมาหลายปีแล้วตามเพื่อนตามแฟชั่นสรุปฟันล้มหมดรักษาหมดไปหลายหมื่น ความคิดเห็นที่หกคนไปทำไม่กลัวติดเชื้อหรือไง ความคิดเห็นที่เจ็ดนึกว่าหมดไปแล้วยังมีอีกเหรอเคยทำเมื่อสิบปีที่แล้วนึกว่าสมัยนี้หมดไปแล้ว นั่นก็เป็นความคิดเห็นที่คัดมาให้ฟังกันนะครับท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ และก่อนจะลากันวันนี้นะครับอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ